สวัสดีครับ ร้านช่างยุ่งสแตนเลสนะครับ เอาวันนี้มาส่งงานนะครับ อยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยครับ มหาสารคามนะครับ เป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับ ผสมอลูมิเนียมลายไม้ สีวอลนัทแดงนะครับ โอเค อันนี้แบบคุณพี่หามาเองนะครับ จากในเน็ตนะครับทำตามแบบหรือยังไม่มีแบบได้หมดนะครับ อ่ะโอเคครับช่างเอลองเปิดดูครับ อ่ะบานนี้ขนาดห้าเมตรนะครับ สูงเมตรเจ็ดสิบ นะครับ เปิดลื่นเบานะครับ คุณตาคุณยายเปิดง่ายสบายนะครับ ร้านช่างยุ่งสแตนเลสตั้งอยู่มหาสารคามนะครับ นี่ครับ สวยงามอันนี้พี่เจ้าของบ้านนะครับ อันนี้พี่ผู้หญิงอยู่ต่างประเทศครับนอร์เวย์สั่งงาน อ่าผ่าน ทางแชทนะครับ พี่เขาติดตามผลงานมาจากทางช่อง YouTube นายช่างยุ่งสแตนเลสนะครับ อ่ะโอเคครับพี่เอปิดเลยครับ อันนี้ทางร้าน เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ งานปูน เทคานให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ฝากผลงานด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง ห้า ช่างยุ่งสแตนเลส มหาสารคามนะครับ รับงานทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณครับ